ตาบัวปลูกผักมะระผักบุ้งและแตงกวา ทุกเช้าตาบัวจะนำผักไปขายที่ตลาด เขามีน้ำใจแบ่งผักไปแจกให้เพื่อนบ้าน และจะเก็บไว้ประกอบอาหารที่บ้านด้วย
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เชิงประจักษ์ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีนโยบายให้นักเรียนทุกชั้นระดับประถมศึกษาอ่านออกเขียนได้ โดยประกาศปี 2558 เป็นปีปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เมื่อจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ต้องอ่านออกเขียนได้ และมีมาตรการประเมินเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ให้ทุกโรงเรียนดำเนินการประเมินความสามารถเชิงประจักษ์เพื่อรับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติด้านการพัฒนาการอ่าน การเขียนภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2558 โดยให้ดำเนินการระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 มีนาคม 2559 และรายงานผลภายในวันที่ 7 มีนาคม 2559 ในเรื่องนี้นางนินยาทองศรีศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ค่ะก็สืบเนื่องมาจาก โครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1ประจำปีงบประมาณ 2559 นะคะที่เราได้มีกิจกรรมมากมายเพื่อที่จะตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการ พัฒนานักเรียนชั้นป .1 ที่ว่าจบป .1 ต้องอ่านออกเขียนได้ 100% นะคะแล้วก็มีมาตรการที่ต้องมีการประเมินเป็นรูปธรรมซึ่งจากโจทย์ตรงนี้นะคะเราก็นำสู่การปฏิบัติอย่างเข้มข้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนา นักเรียนที่อ่านไม่ได้โดยวิธีการการเข้าค่ายนะคะแล้วก็ ในส่วนของโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จนั้นเราก็ต้องที่จะต้องยอมรับแล้วก็เชิดชูเขาจึงมีกิจกรรมซึ่ง มีการประเมินเชิงประจักษ์เพื่อที่จะนำผลมา มอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรตินะคะซึ่งในการประเมินเชิงประจักษ์ในครั้งนี้นะคะก็มีคณะกรรมการซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหารโรงเรียนทุกคนนะคะทุกคน ที่เป็นคณะกรรมการ ในคณะกรรมการเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นกลุ่มโรงเรียนนะคะในกลุ่มโรงเรียนก็จะแบ่งออกเป็นทีมเพราะว่าที่ต้องแบ่งเป็นทีมเพราะว่าจำนวนโรงเรียนเป็นจำนวนมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนหนึ่งเนี่ยมี10โรงเรียนก็จะแบ่งเป็น3ทีมนะคะ3ทีมก็จะประเมินโรงเรียนประมาณ 3-4 โรงเรียนนะคะในการนี้เราก็จะมีเครื่องมือประเมินไปให้กับผู้บริหารนะคะพร้อมกับแบบสรุปเพื่อที่จะนำผลนั้นมารับเกียรติบัตรนะคะในวันประชุมผู้บริหารนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเราได้ให้ผู้บริหารซึ่งเป็นคณะกรรมการนั้นได้ไปดูว่ามีครูคนไหนที่มี ความสามารถในเรื่องของการสอนเก่งสอนดีนะคะเราก็จะเอารายชื่อครูเหล่านั้นเนี่ยมาเพื่อที่จะ เข้าลงทะเบียนไว้นะคะในการพัฒนาที่จะต่อยอดนะคะถ้าครูคนไหนที่เขาไม่ได้อยู่ในทะเบียนเนี่ยแสดงว่าเราก็ต้องไปดูผลนะคะว่าเด็กของเขาเป็นยังไงนั่นแหละเราจะนำผลเหล่านั้นมาพัฒนาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งครั้งนี้สิ่งที่เราได้ มันมีความสมบูรณ์หลายด้านยกตัวอย่างเช่น ผู้บริหารได้มีส่วนร่วมในการพัฒนานะคะแล้วก็เด็กเราได้รับการประเมินเชิงประจักษ์ซึ่งมีความเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ ผู้บริหารที่ไปเนี่ยเขาก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างโรงเรียนนะคะเขาก็จะได้ไปเห็นความการพัฒนาที่หลากหลายนะคะแล้วก็เรานำผลตรงนี้มาเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดต่อไปมีให้ค่ะมีเครื่องมือให้ค่ะเครื่องมือเป็น แบบประเมินซึ่งมีทั้ง ด้านการอ่านด้านการเขียนนะคะค่ะมีคนทยอยเข้ามาแล้วผลที่ได้นะคะก็ ดีมากเลยนะคะดีมากเลยเพราะว่าจากเดิมที่คุณครูเขาประเมิน ในช่วงเวลาแค่เดือนเดียวเนี่ย พักที่ผ่านมาเนี่ยที่เขามาส่งเนี่ยนะคะปรากฏว่าได้ดีเยี่ยมเกือบจะทุกโรงเรียนค่ะ